ที่พี่พูดว่าบำบัดน้ำเสียใช่ไหมคะที่สิ่งแวดล้อมเออที่พี่พูดตั้งแต่แรกว่า
ใช่ครับ
โรงงานน้ำดื่มจะไม่มีสิ่งแวดล้อมที่เป็นมลภาวะทางพิษ
พี่จะเดินไปทางนี้เลยเหรอ
ไม่มันไม่เป็นไรเดินมาได้เลย
อ๋อเดินทางนี้ อ๋อครับ
ก็คือเนี่ย โลห้องนี้เป็นห้องกรองนะคะ โรงงานผลิตน้ำดื่มอ่ะ มันก็จะมีน้ำที่ทิ้งใช่ไหมคะ ที่ที่กระบวนการกรองอ่ะ อาร์ โอ อ่ะน้ำ อาร์ โอ อ่ะมันมันจะทิ้งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะทำท่อออกมาเห็นไหมคะเนี่ยนะอันอันนี้คือน้ำน้ำที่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 ทิ้งอะค่ะ
อืม
น้ำที่ทิ้งทิ้งมา แล้วพี่ก็จะต่อต่อเป็นท่อเห็นไหมคะ ต่อเป็นท่อ แล้วก็ต่อรอบ รอบโรงงาน รอบโรงงานเลย อันเนี้ยทำไมรู้ป่ะเอาไปทำอะไรรู้ไหมคะแล้วไม่ทิ้งเปล่าว่าเสียดายน้ำดีๆเลยแล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้
พอรดต้นมงต้นไม้เสร็จมะม่วงใช่ไหมพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดามหน่อยจะมาเด็ดมะม่วง
<laughs> ใช่ <laughs> โอ้นี่
ทานโชว์เลย
เนี่ย ปีนึงเนี่ย โอ้ยเป็นร้อยๆลูกนะ เยอะมากเลยแต่แต่แต่ทำไมปีนี้ไม่เห็นออกเลยอะ